สวัสดีค่ะ วันนี้วันพืชมงคลนะคะ วันที่อากาศดีนะคะ สายลมโปรยปราย ลมพัดปลิว สดชื่นมากเลยค่ะ แล้วก็มีแสงแดดรำไรนะคะ โอ้ ลมเย็นๆ จะกินอะไรดีนะ คิดไปคิดมา ไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า โอ้ ลมแรงมากเลยค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้ มีสายลม แสงแดด แล้วก็เป็นวันหยุดนะคะ เฮ้ย ท้องฟ้าก็สดใสนะคะ ไป่ะค่ะ วันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวตั้งใจนะคะ ก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดค่ะ มาถึงปุ๊บ มาถึงร้านแล้วนะคะ อันดับแรกเราหิวค่ะ ตื่นมาก็สายแล้ว กินแคบหมูรอก่อนค่ะ นั่งรอก็ฆ่าเวลาด้วยการกินแคบหมูรอก่อน กัดแคบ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  กินแคบหมูไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างรอแม่ค้านะคะ ทำก๋วยเตี๋ยวให้นะคะ วันนี้ก็มากินกับคนรู้ใจเหมือนเดิมค่ะ กินกับใครไม่ได้ กินกับใครก็ไม่อร่อยเท่ากับกินกับคนรู้ใจนะคะ นะคะ แอบถ่ายแอบกินเหมือนขโมยแคบหมูเขามากินงั้นแหละ กรอบอร่อยกรึบกรับกรึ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 บนะคะ ผักมาแล้วจ้า ผักก็มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวยังไม่มานะ แต่ผักมาก่อน ผักก็เยอะมากค่ะร้านนี้ มีถั่วฝักยาว โหระพา พริกเผานะคะ พริกจี่บ้านเรานะคะ แล้วก็แคบหมูที่เราซื้อที่เรากินเมื่อกี้หมดไปครึ่งห่อแล้วค่ะ นี่ถั่วฝักยาวเนี่ย ต้องกินกับกะปิตากุ้งไทยเท่านั้นนะคะ ทำไมต้องกินกับกุ้งไทยเนาะ ยี่ห้ออื่นอร่อยไหม ไม่แน่ใจนะคะ เคยกินแต่กุ้งไทย อร่อย ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วปรุงนะคะ น้ำส้มสายชู ซอสพริก น้ำตาลทราย น้ำปลา พริกผัดนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ต้องกินนี่ของโปรดดิฉันก็คือ กะปิ คุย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  จิ้ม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 นะคะ เอาพริกจิ้มนะคะ นี่แล้วก็ผู้ชายก็โรยด้วยแคบหมูที่ดิฉันกินไปครึ่งห่อ แบ่งคนละครึ่งนะคะ แซ่บ ห้ามมองหน้านะคะ เขาบอกว่าไม่อยากให้เห็นหน้า เพราะความหล่อ ความหล่อเกินนะคะ หล่อมาตรฐานสูง นี่มาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อย ก๋วยเตี๋ยวตั้งใจ ดูสิค่ะ หลักฐานมันชัดมากเลยค่ะ กินเกลี้ยงเลยนะคะ เหลือแค่น้ำ เนี่ย กะว่ายังไม่กลับนะคะ จะซดน้ำให้หมดก่อน อร่อยจริงๆค่ะ ร้านนี้เขาแบบ ให้เนื้อเยอะเหมือนแบบเป็นโรงฆ่าสัตว์อะ ให้เยอะมากค่ะ